ยิ่งจะให้ ตรงมาก ยิ่งคดลึก เป็นข้าศึก เร้นลับ กลับร้ายใหญ่ อยากจะตรง เพราะอยากดี อยากมีชัย มันตรงอยู่ เมื่อไหร่ ใครคิดดู อวดว่าตรง ตามเขาว่า น่าสรรเสริญ ยังตรงเกิน ต้องนอนจมพยศอยู่ ที่อยากตรง เพื่อให้ใคร เขาอุ้มชู ไว้ให้หนู เด็กๆเขา เราโตครัน จิตที่แจ่ม จนปล่อยเสียได้หมด ทั้งตรงคด ไม่เห็น เป็นแผกผัน พ้นคดตรง จนไม่หลง ในเรามัน จะสุดสรรพ้นโลก หมดโยกเอ่ย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุข ความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และ ความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ตรงกับวัน เสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 แรม 9 ค่ำ เดือน 11 ช่วงนี้ก็ <coughs> เป็นช่วงเทศกาล บุญกฐิน ต้องขอโอกาสนี้ในการขอบคุณญาติโยมสาธุชน และ พระคุณเจ้า พระเถรานุเถระพระอาจารย์ทุกๆรูป ที่ให้ความเมตตา น้ำใจ ไปทอดกฐินที่วัดบ้านสวนควนขนุน เมื่อวานที่ผ่านมา กฐินนี่มีทุกปีปีละครั้ง และแต่ละวัด ทอดได้ครั้งเดียว1 ปีทอดได้ครั้งเดียว หลังจากออกพรรษาแล้วช่วงเวลา1 เดือน <coughs> เป็นเขตเทศกาล งานกฐินบุญกฐิน บุญกฐินนี่จะเพิ่มคำว่าสามัคคี เพราะ เป็นการแสดงออกของพุทธบริษัท และสาธุชนคนดีทั้งหลาย ในการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน แต่ไม่ต้องกล่าวมากว่ากฐินเป็นเรื่องของอะไร เชื่อว่าญาติโยมท่านผู้ฟังก็ทราบเป็นอย่างดีแล้ว กฐินเป็นเรื่องของผ้าจีวร แต่สิ่งหนึ่ง ที่ยุคปัจจุบันนี้ เราท่านทั้งหลายปฏิเสธกันไม่ได้ ก็คือเมื่อมีกฐิน ก็ว่ากันด้วยเรื่องของวัตถุปัจจัย เพื่อสมทบทุนในการ ก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์ สถานวิหาร สิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เป็นศาสนสถานศาสนวัตถุ อันนี้ก็ จำเป็น แต่ก็ไม่ใช่จำเป็น ที่สุด คือหมายความว่า ที่สุดก็คือธรรมะพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่สุด แต่ในขณะเดียวกันศาสนวัตถุ ก็เป็นสิ่งที่ ต้องพยุง หรือว่าส่งเสริมให้ศาสนธรรมตั้งอยู่ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่า อย่าไป <coughs> หลงในการ หาปัจจัยจนลืมศาสนธรรม แต่เชื่อว่าญาติโยม สาธุชนโดยเฉพาะผู้ที่สูงวัย ผ่านกาลเวลามามาก ก็คงจะเข้าใจในส่วนนี้ อย่างไรก็ตามเราก็ยังต้อง ทำบุญทอดกฐินกันต่อไปทุกๆปี ปีนี้ก็มีโอกาสไปทอดกฐินหลายๆวัดแล้ว ก็มี <coughs> การสังเกตว่า จำนวน พุทธศาสนิกชนนี่ บางวัดก็ลดลงไปมากทีเดียว แต่บางวัดก็ยัง มากมายแน่นขนาด อย่าง เมื่อ วันพุธที่ผ่านมา ได้ไปร่วมงานทำบุญทอดกฐินที่ วัดแจ้งชัยบุรี พระท่านผ่อง พระครูสิทธิการโสพล ท่านก็อายุเกือบจะ100แล้ว ด้วยบารมีของท่านนี่เท่าที่สังเกตวันนั้น ญาติโยมผู้มีจิตเลื่อมใสใจศรัทธาใน พระคุณท่านนี่ เข้าแถวต่อคิวกันยาวเหยียด ในการกราบในการไหว้ เพราะท่านมากเปี่ยมล้นด้วยเมตตา จากนั้น ออกจากวัด แจ้ง ก็ไปต่อที่วัดลำกะ ก่อนจะเข้าสู่ประตูวัด ก่อนจะผ่านซุ้มประตูวัดนี่ ต้องผ่านรถทัวร์มากมายหลายคัน แล่งภาษาบ้านเราว่ารถจอดโต๊ะกันเป็นยานยาว รถทัวร์พี่ แล้วก็ผู้คนจำนวนมากร้านค้าขายของจำนวนมาก แล้วก็เป็น ความตั้งใจของท่านเจ้าวาด เจ้าคณะอำเภอศรีนครินทร์ ท่านจัดทุกๆปีนี่ เต็มที่ <laughs> ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง <laughs> เพราะว่าท่านตั้งใจจะ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวโลกก็คืนความสุขให้กับ ญาติโยม เพราะคนที่มาทำบุญนี่ก็สบายใจร้านค้าก็ขายของกันได้ พระคุณเจ้าก็มากมายหลายรูป อาหารการขบฉันก็ มากล้นเหลือเฟือ เราวันนั้นมีโอกาสนั่งฉันภัตตาหารกับ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูศาสนกิจจาธร โต๊ะข้างๆก็ ท่านพระอาจารย์มหาปรีชาภูริพัทโท เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพัทลุง ฉันไป ท่านพระอาจารย์มหาปรีชาท่านก็มีเมตตาน้ำใจ ยกถาดอาหารซึ่งมีจำนวนมาก มาผ่อนถ่าย มาแบ่งให้ ผู้ช่วยอาตมาก็คือ ท่านใบดิกาณัฐศักดิ์กรุโก แบ่งให้เต็ม ชามเต็มถาดหลุม <laughs> แล้วก็ยังมาแบ่งให้อาตมาอีกก็นั่งฉัน พยายามฉันเพราะมันมาก ถ้าจะฉันเหลือฉันทิ้งฉันขว้างก็เสียดายของ วันนั้นใช้เวลาในการฉันนานพอสมควร ก็ชื่นชมว่า หลวงพ่อเจ้าวาดนี่ท่าน ต้อนรับกับสู้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็คุยกันว่าเอาไหมถ้าวัด ของพระอาจารย์ของรูปนู้นรูปนี้จัดแบบนี้บ้าง ส่วนใหญ่นี่ บอกว่าผมไม่สู้ <laughs> หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็บอกว่าไอ้ที่จริงถ้าจะสู้ก็สู้ได้หมายถึงว่าจัดให้เต็มที่อย่างนี้ก็ได้ แต่ก็ อาจจะไม่ถนัดหรือไม่สะดวกหรือว่า ไม่แต่กับว่า จำเป็นต้องจัดเต็มที่จะเลียนแบบกันไม่ได้ อาตมาก็เลยพูด เย้าพูด หยอกกันเองพอได้ ข้อคิดคติธรรมว่า อาจารย์นะ เห็นจางขี้อย่างขี้ตามจาง <laughs> เอาตามพอมีตามพอได้ตามที่ความเหมาะสมแล้วกัน แต่ก็ชื่นชมในความสามารถของ เจ้าอำเภอศรีนครินทร์นะ ที่ท่านมีศรัทธาญาติโยมมากมาย ส่วนหนึ่งมาจากการที่ท่านมีน้ำใจด้วย ถ้าท่านผู้ฟังพระคุณเจ้ารับรู้รับทราบนี่เวลาวัดไหนมีงานมีการ ไม่ว่าจะเป็นงาน มงคลงานอวมงคล งานบุญงานศพงานต่างๆหลวงพ่อเจ้าอำเภอศรีนครินทร์ พระครูสุตธรรมาภิรักษ์นี่ท่านจะไป เกือบทุกวัด โดยเฉพาะอำเภอควนขนุนนี่ท่านมีเมตตาสูงมาก ไปหรือว่ามางานเกือบทุกวัด ทุกครั้ง จึง จะเห็น น้ำใจที่กลับคืนไปสู่ท่านมากมาย แต่ก็ไม่ได้ถามว่าได้ บริวารที่เป็นยอดปัจจัยหรือเงินนั้นเท่าไหร่ ไม่รู้เท่าไหร่ละแต่ว่างานก็ผ่านไปเรียบร้อยด้วยดี วัดบ้านสวนก็ผ่านไปเมื่อวาน เดี๋ยววัดลานแซะนี่วันที่3เดือนหน้า ก็คงจะเตรียมการเตรียมงานกันอยู่ตอนนี้ ก็มีความพร้อมหลายอย่างเหมือนกันที่วัดลานแซะ แล้วก็ยังมีอีกหลายวัดจนกว่าจะถึง วันที่15พฤศจิกายน เอาเป็นว่าเรื่องของกฐินนี่ก็ เป็นเรื่องของ บุญและก็เรื่องของการ รักษารวมทั้งประเพณีวัฒนธรรม ที่เกิดมีมานานแล้ว เหมือนอาตมาเคยบอกว่า วัดที่เราอยู่ ทั้งญาติโยมผู้เป็น อุบาสกอุบาสิกา และก็พระคุณเจ้าที่ท่านบวช รักษาศาสนามายาวนาน ก็จะพบและก็เข้าใจว่า ในแต่ละปี อะไรที่เป็นข้อดีของวัดของเราเวลาจัดงาน ข้อดีประเพณีวัฒนธรรมเหล่านั้นก็ควรจะ สนับสนุนส่งเสริมสืบทอดสืบต่อให้ มีต่อไปเรื่อยๆส่วนอะไรที่มองเห็นว่ามันเป็น ข้อเสียไม่เกิดประโยชน์ หรือบางครั้งเกิดโทษ มีเหมือนกันนะที่เกิดโทษเช่น กฐินเหล้ากฐินอบายมุขนี่ที่มัน สอดแทรกเข้ามาในบางส่วน อันนั้นควร ละควรเลิก ควรชี้แจงทำความเข้าใจ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความมุ่งหมายของพระบรมศาสดา หรือบางครั้งขัดกับพุทธบัญญัติขัดกับธรรมวินัย ก็ต้องละก็ต้องเลิก ก็ต้องหลีกเลี่ยง ไม่ให้มีไม่เกิด พยายาม สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นบุญกุศลให้มาก จะดีกว่า <coughs> เนี่ย คือเป็นการประยุกต์นั่นเอง ของเก่าก็รักษาเอาไว้ ของใหม่ก็ประยุกต์ประหยัดประโยชน์ให้เกิดขึ้นอย่างดี แล้วก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านบวชเข้ามาแล้ว อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส3 เดือน ก็ใช้ อานิสงส์ในตรงนี้ทำให้เกิดประโยชน์ ในทางพระศาสนา ให้ดูว่าผ้าจีวรที่สวมใส่นี่ก็ แต่ละปีก็มันมีความสึกมีความซีด มีความ ผุพังเสื่อมไปจึงต้องหาพื้นใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็ญาติโยม ทายกทายิกาก็ ให้การสนับสนุนในส่วนนี้จึงมีกิจกรรมในการทอดกฐินเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมายาวนาน จนถึงปัจจุบันคำว่ากฐินสามัคคี ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ เนี่ยเพราะเป็นการแสดงออกถึงความพร้อมเพรียง ของหมู่คณะ ในการศรัทธาเลื่อมใส พระภิกษุพระสงฆ์องค์เจ้าในแต่ละวัด ผู้มีศีลาจารวัตรที่งดงามความประพฤติที่เรียบร้อย แล้วก็ หา <coughs> จีวร วัตถุปัจจัยบริขารต่างๆมาให้ท่านได้ ดำรงสมณเพศในการครองสมณธรรมต่อไป นะ ทีนี้หัวใจสำคัญของกฐินก็คือ ขั้นตอนนั่นเอง ตั้งแต่การกรานกฐิน แต่ก่อนอื่นนี่ ต้องทำความเข้าใจว่า อานิสงส์ของวัด ที่มีการ ได้ทอดกฐินนี่ ก็จะมียาวนาน อานิสงส์นี้ยืดออกไป ตั้ง4 เดือน จนถึง <coughs> ก่อนถึง ท้ายฤดูฝนกลางเดือน12เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ ชาวพุทธเราควรจะทราบว่าบุญสำคัญมากในแต่ละปีอยู่ตรงนี้ นะ แต่ถ้าครั้งพุทธกาลนี่เขาจะทำกิจกรรมที่ มากกว่านี้ ปัจจุบันนี่ ขั้นตอนต่างๆมันหายไป เพราะว่า มาเป็นผ้านี่ก็สำเร็จรูปมาแล้ว แต่ถ้าเอาจริงๆนะต้อง มีการประชุมสงฆ์ ก่อน ว่า ผ้ากฐินที่เกิดขึ้นนี่จะมอบให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใด หรือพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทั้งวัด ก็มาช่วยกัน ทำจีวร ซึ่งเป็นผ้าดิบๆอยู่ ช่วยกันทุกรูปเลย ตัดเย็บ <coughs> ย้อม ให้ได้รูป แล้วทีนี้ <coughs> ญาติโยม ผู้ที่จะถวายจีวร ก็มีส่วนร่วมเหมือนกัน นะ อาจจะ ส่วนร่วมในส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ก็มีส่วนร่วม คือสำคัญคือญาติโยมต้องเหมือนกับ จองกฐินหรือปวารณา ว่าจะมาเป็นเจ้าภาพในการ ถวาย ผ้าจีวร แต่ญาติโยมอาจจะไม่จำเป็นต้องทราบว่า ปีนี้รูปไหนเป็นองค์ครองกฐินหรอกเพียงแต่ตั้งใจว่ารูปใดรูปหนึ่งก็ได้ ตรงนี้แสดงให้เห็นถึง ความ <coughs> เปิดกว้างของจิตใจในการสร้างบุญ แต่ถ้ามา ตั้งความมุ่งหมายไว้ว่าต้องให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสเท่านั้น หรือต้องให้หลวงพี่รูปนั้นเท่านั้น ที่มีศรัทธาเฉพาะองค์เฉพาะรูป อย่างนั้นบุญมันก็ไม่เต็มที่ แต่ถ้าญาติโยมผู้นำผ้ามาถวาย ก็ เปิดใจกว้างให้รูปใดรูปหนึ่งก็ได้ นี่ <coughs> วันก่อน ก่อนงานทอดกฐินที่วัดบ้านสวนมีโยมคนหนึ่ง ชื่อคุณแม่แปลก คุณแม่แปลกบัวดวงนี่ ท่านนำเทียน8หุ่นกับ ผลไม้แก้วมังกร มาถวายอาตมา เพราะท่านรู้ว่าชอบฉันแก้วมังกร และท่านได้ยินว่าเทียน8หุ่นนี่ใช้เยอะใช้มาก ที่โต๊ะหมู่บูชาเวลางานกิจกรรมพิธีต่างๆเนี่ยใช้มาก ท่านก็มองเห็นว่าส่วนนี้สำคัญเลยนำมาถวาย แต่ท่านก็พูดเรื่องหนึ่งว่า เนี่ยปีนี้นี่ โยมให้ลูกสาวไปซื้อจีวรผ้าเนื้อดี ผ้ามิสลิน อาตมาก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าอ๋อโยมรู้กันเนอะ ว่าผ้ามิสลินผ้าเนื้อดี โยมบอกว่ารู้เพราะได้ยินพระ รูปหนึ่งท่านเทศ ว่าปัจจุบันนี้ถ้าจะถวายผ้าเนื้อดีต้องผ้ามิสลิน ไม่ว่าราคามันจะสูงกว่าผ้า ชนิดอื่นก็ตาม แต่ว่าผ้านี้มันคุ้มค่า อาตมาก็บอกว่างั้นโยมก็เขียนชื่อไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> เพื่อไปหยิบเจอ อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการ เจาะจง ให้ถวายอาตมา หรือว่าอย่างไรแต่บอกว่า โยมเข้าใจถูกแล้ว ถ้าทำบุญได้บุญนี่ คือต้องมีศรัทธาก่อน แล้วก็ต้องมีกำลัง สิ่งที่นำมาถวาย แต่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าไปเจาะจงว่าต้องรูปนั้นเท่านั้น ทำใจให้เปิดกว้าง บุญกุศลมัน จึงจะเกิดอย่างแท้จริง แล้วก็ที่พูดตอนต้นว่า หากเป็นไปได้นี่ พยายามอย่าให้เกิดอบายมุขขึ้นมาในงานบุญงานกุศล เดี๋ยวนี้ หลายๆวัดนี่ เวลาจัดงานก็ต้องมีการ สนุกสนานครื้นเครงบันเทิง เช่นอะไร เช่นกระบวนกลองยาว <laughs> พอตกกลางคืน วัดไหน จะทอดในวันรุ่งขึ้น คืนก่อนทอดหนึ่งก็มักจะมีมหรสพสมโภช บางวัดก็มี การแสดงเวที นักร้องหรือว่า มโนรา อะไรต่างๆมากมาย จนเลยเถิดไปถึง อบายมุขการพนันหรือว่าการเมาเหล้าต่างๆเนี่ยสิ่งเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง ทำได้รักษาประเพณีหรือว่าญาติโยมจะ สนุกสนานกัน พอดีพองามอย่าให้เกินพอดี ก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิด พินิจทบทวน ปรับปรุง ให้มันเข้าร่องเข้ารอย ไม่ว่าเราจะมองว่าที่อื่นเขาก็ทำกัน แต่เราไม่ทำนี่มันจะแปลก หรือมันจะไม่เหมือนที่อื่นหรือว่าที่อื่นก็ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นหลักสังคมประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่ประชาธิปไตยนี่ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมาธิปไตย ธิปไตยเนี่ยมี3อย่าง อัตตาธิปไตยคือคนที่ถือตนเป็นใหญ่ คนที่มีอำนาจบาดใหญ่ อาจจะใช้อำนาจเพราะความคิดของตนเป็นใหญ่อันนี้ไม่ถูก หรือว่าใช้โลกาธิปไตย คล้ายๆกับประชาธิปไตยนั่นแหละ ถือเอาเสียงส่วนใหญ่ ถ้าเสียงส่วนใหญ่นั้นเป็นไปในทางที่ผิด หรือมิจฉาทิฏฐิ เสียงนั้นก็ถือว่า ไม่ดีเหมือนกัน หากเป็นธรรมาธิปไตยนี่ ดีเลย ไม่มี ข้อเสียหายแต่ประการใด ธรรมาธิปไตยจึงเป็น ความยิ่งใหญ่หรือว่าความคิดความเห็น ที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะมี ฉะนั้น กฐินก็จะควรจะเป็นธรรมาธิปไตยในการจัด กิจกรรมต่างๆสำคัญคือส่งเสริมความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เนี่ย อันนี้สำคัญที่สุดเลยเรื่องของกฐิน นะ ทีนี้ <coughs> เวลาเราไปทอดกฐินนี่ เราส่วนใหญ่ก็หวังว่าจะได้บุญ เนี่ยอย่างที่ไปวัดวัดหนึ่งคนขับรถ พูดในรถว่า อ๋อนี่แหละท่านมา นี่คนมาวัดนี่ช่วยๆพี่นะ อาตมาก็บอกว่าใช่ คนมาวัดนี่เพราะใจเขาเป็นบุญแล้วก็ เตรียมตัวแต่งตัวอย่างดีบางคนโดยเฉพาะญาติโยมผู้หญิงแต่งชุดไทยสวยงาม จึงนึกถึงคำโบราณใช่ไหมที่เขาบอกว่า หน้าตาพอไปวัดได้ไหม <laughs> ก็มาพอไปวัดนี่เลย คนสมัยก่อนคนแต่แรก ก็ไปจีบไปแล่เวลามีงานบุญแบบนี้ในวัดเพราะคนมากันต่างคนต่างมาแล้วแต่งกายแต่งเนื้อแต่งองค์ทรงเครื่องกันอย่างดี นะที่เขาบอกหน้าตาพอไปวัดได้ไหม ก็คือคนมาทำบุญ นี่ แต่ว่าจิตใจเป็นบุญนี่สำคัญ รูปภายนอกหน้านอกบอกความงามหน้าไทยหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถ เนี่ยหน้านอกนี่มันแต่งกันได้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แต่ว่าหน้าในต้อง ดีด้วยบุญ จึงจะ น่าเคารพน่าเทิดทูนน่าบูชาน่าคบหา บุญภายในคือบุญที่ก่อเกิดความสุข ฉะนั้นเวลาไปทำบุญทอดกฐินนี่ ต้องอิ่มบุญภายใน บุญภายในเกิดจาก การคิดดีพูดดีทำดี แล้วก็ดีอย่างถูกต้องด้วย นะ จะถูกต้องได้ก็ต้องทำความเข้าใจ เหมือน เวลาญาติโยมไปทอดกฐินนี่ เวลาที่เงียบก็คือเวลาที่ ทำพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น สิ่งนี้นี่ ญาติโยมก็ จะได้ยินเป็นประจำนะ <laughs> เวลาไปทอดกฐินนี่ คือการบูชาพระ จากนั้น เวลานำผ้ามาเนี่ย ก็จะมีประธานใช่ไหม องค์ประธานก็จะอุ้มผ้าหรือว่าถือผ้าประคองไว้ที่แขน หันหน้าไปทางพระประธานตั้งนะโมสามจบ จากนั้นก็หันมาทางพระสงฆ์ กล่าวคำถวายผ้ากฐิน อิมังมะยังปันเต สะปริวารังกฐินะจีวรทุสัง สังกัสสะโอโนชยามะสาธุโนปันเต สังโฆ อิมังสะปริวารังกฐินะจีวรทุสัง ปฏิกันหาตุ ปฏิกหิตวา มีจะด้วยนะจะแปลว่าด้วยและนะ อิมินาทุเสนะ กฐินังอัตรตุ อัมหากังทีกรตังอิตายะสุขายะนิพพานายะจะ แปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ผ้าจีวร กฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ นั่น ญาติโยมกล่าว <coughs> ในส่วนนั้น ทีนี้พระคุณเจ้า ท่านที่นั่งอยู่ ก็จะกล่าวเนี่ยตรงเนี้ย ญาติโยมจะนิ่งสงบตั้งใจฟัง แต่ละวัดนี่ในส่วนนี้ดูเหมือน มันมีความ มีมนต์ขลังเหมือนกันนะดูพิธีมันจะมีมนต์ขลังทำให้นึกถึงครั้งพุทธกาล รูปที่กล่าวเป็นรูปแรกก็กล่าวว่าผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ ญาติโยมที่เป็น เจ้าภาพใหญ่เป็นประธาน ของใครก็ตาม พร้อมด้วย ญาติโยมที่มา อาจจะเป็นบุคคลสำคัญหรือว่า เจ้าภาพรองประธานก็ว่ากันไป ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาบนนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด ตรงนี้พระคุณเจ้าท่านจะทราบกัน คือไม่ต้องสาธุ โดยธรรมดาธรรมชาติของชาวพุทธเรา ถ้าได้ยินคำว่าเทินแล้วเรามักจะสาธุใช่ไหม นี่ญาติโยมก็ต้องทราบไว้ด้วยนะอย่าเพิ่งสาธุ ถ้าพระคุณเจ้าท่านว่าเทิน เพราะปัจจุบันนี่หลายๆวัดจะมีเครื่องเสียงเครื่องขยายเสียงที่ดัง ไปทั่วศาลา ไปทั่ว บริเวณสถานที่ประกอบพิธี นะอย่าเพิ่งสาธุ และสาธุตอนไหน สาธุตอนที่รูปที่สองท่านกล่าวรับ นะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระภิกษุ รูปใดที่ตกลงกันไว้ ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ตรงนี้ก็หยุดนิดนึง ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน พระคุณเจ้าทุกรูปท่านก็จะกล่าวขึ้นว่าสาธุ เนี่ย เป็นงาน เสร็จพิธีการอุปโลกในเรื่องของงานกฐิน จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการ กราน นะ แต่ว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยบางวัด ก็จะไปทำพิธีหลังจาก ที่เสร็จพิธีในตรงนี้ก่อน จะไปทำในอุโบสถ นะ ก็เป็นช่วงหลังจากนี้ไป นะ ก็ถือว่า งานกฐินนี่ เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะ ไม่น้อยไปกว่าวันสำคัญอื่นในทางพระศาสนา เพราะว่า ถ้ากับว่านอกจากให้ความสำคัญกับพระสงฆ์แล้วญาติโยมก็ให้ความสำคัญกับตนเอง เพราะเรื่องบุญนี่ ใครทำใครได้นะใครไม่ทำก็ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น ทุกๆปีหรือมีโอกาสโดยเฉพาะกาลทานนี่ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือว่าชีวิตของคนเรานี่ จะทอดได้กี่ครั้งทำบุญกฐินได้กี่ครั้ง สมมุติว่าเรามีอายุยืน100 ปี ก็ไม่ได้ทอดถึง100 ครั้งนะ เพราะกว่าเราจะรู้จักศาสนากว่าจะรู้จักบุญกุศลนี่อายุปาก็ไปเท่าไหร่แล้ว บางคน 20-30 กว่าเลยแล้วเราจะอยู่ถึง100 ปีกันทุกคนหรือไม่อันนั้นก็ไม่แน่ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสในการสร้างบุญกุศล ก็อย่าปล่อยโอกาสนั้นให้ ล่วงเลยหรือผ่านไปเปล่า พยายามสั่งสมคุณงามความดีบุญกุศลให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ และชีวิตของเราก็จะมีแต่ ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปวันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งนั้นจงประสบสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ เจริญพร